สืบเนื่องจากที่เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเดินทางถึงเกาหลีใต้ นับเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี และจะเข้าร่วมซ้อมรบกับกองเรือเกาหลีใต้ ในการแสดงแสนยานุภาพทางทหาร โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งสารเตือนถึงเกาหลีเหนือ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส โรนัลด์ เรแกน และเรือรบลำอื่นๆ จากกองกำลังจู่โจมของสหรัฐได้เข้าเทียบท่าที่ฐานทัพเรือทางใต้ของเมืองปูซานแล้วโดยการเคลื่อนพลในครั้งนี้อยู่ภายใต้การผลักดันครั้งใหม่ของสหรัฐที่จะมีสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่มีขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์จำนวนมากขึ้นในเกาหลีใต้เพื่อที่จะป้องปรามเกาหลีเหนือ ล่าสุดสำนักงานคณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ออกแถลงการณ์ว่ากองทัพประชาชนเกาหลียิงขีปนาวุธนำวิถีระยะใกล้ลูกหนึ่งออกจากเมืองแทชอนในจังหวัดพยองอันเหนือที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาหลีเหนือเมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น หรือราว สี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีตามเวลาในประเทศไทย ด้านรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นเผยว่าขีปนาวุธดังกล่าวถูกยิงไปที่ความสูงสุดที่ ห้าสิบ กิโลเมตร และลอยตกในทะเลนอกชายฝั่งทางตะวันออกของเกาหลีเหนือ นอกพื้นที่นอกเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่น ไม่ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือและการขนส่งทางอากาศ การยิงขีปนาวุธลงทะเลตะวันออกดังกล่าวของเกาหลีเหนือถือเป็นครั้งที่ห้าแล้ว นับตั้งแต่ประธานาธิบดียุนช็อกยอน รับตำแหน่งผู้นำเกาหลีใต้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และเกิดขึ้นหลังจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส โรนัลด์ เรแกน พร้อมกองเรือติดตามเข้าจอดเทียบท่าในเมืองปูซานทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเข้ามาจอดเทียบยังท่าเรือเกาหลีใต้เพื่อเตรียมการซ้อมรบร่วมระหว่างกองทัพสหรัฐและเกาหลีใต้ อีกทั้งยังเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนรองประธานาธิบดีกัมมาลาแฮร์ริสของสหรัฐจะเดินทางเยือนกรุงโซลของเกาหลีใต้และกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในสัปดาห์นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อของรัฐบาลเกาหลีใต้รายงานว่าเกาหลีเหนืออาจกำลังเตรียมทดสอบขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย